รถขนเสบียง
พี่ๆจะไปไหนกันครับเนี่ย ขอไปด้วยได้ไหมครับ
ที่ไปใส่
ไปไปไปทางไหนกันครับพี่
ไปไต่หนูเลยนะ
<laughs>
ไต่หนูใส่ขี้ควายนี่
ไปหาลบกองขี่ควายบ่ครับ
เออ
มี Z แปดร้อย นะครับ Z แปดร้อย หลุดโค้ง ก็รถก็มีรอยถลอกตรงนี้ ล้มล้มสไลด์ด้านขวา
Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมมาเที่ยว สามสิบสอง โค้งนะครับ กับพี่ๆในกลุ่ม ก็เป็นถนนที่เอาไว้ฝึกเล่นโค้งนะครับ ก็คือแบบประมาณว่าอะไรเหลายางอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็มาดูกันนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมานะครับ นี่เป็นสถานที่ฝึกซ้อมการเข้าโค้งสำหรับ ชาวไบเกอร์ชลบุรีเลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยมาแล้วก็ต่างติดอกติดใจนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาเที่ยวมาชมดูนะครับ เฮ้ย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 อะไรวะนั่น โอ้โห ลาดยางมะตอยใหม่ ชิบหายแล้ว คานยังกระเต่าเลยทีนี้ ดีดยันหัว ซวยจริงๆ มาทำอะไรวันนี้ถนนน่ะ โอ้โห ล้างยากด้วยดิ หินติดยางมะตอยอะดีดใส่บางคนหลังอะ เย็ดเปียก โอ้ยางมาตอยนะครับ ถนนกำลังลาดยางมาตอยพอดีดูดิโอ้โห เงียบไหลดูดู แต่ละคันยางมาตอยเต็มล้อครับดูดิ นี่นะครับยางร้อยเจ็ดสิบ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ยางร้อยเจ็ดสิบทับหกสิบนะครับ ก็มาเล่นโค้งสามสิบสองโค้งนะครับนี่ ยางจะออกกลมๆหน่อยนะครับเพื่อนๆออกยางออกกลมๆหน่อยดูอันนี้คือยางตรงรุ่นมันจะเป็นป้านใหญ่ๆนะครับสำหรับ แซด เอ็กซ์ สิบ ตัวนี้ยางร้อยเก้าสิบครับ แซด เอ็กซ์ สิบ ขอบตัวนี้น่าจะหกนิ้วครับ ตัวนี้ขอบ สี่จุดห้า นะครับแล้วก็ยางร้อยเจ็ดสิบ จะออกกลมๆหน่อยก็ลองมาเล่นโค้งดูนะครับก็ ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับเต็มที่ก็ลงได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ายางมันกลมมากหน้ายางสัมผัสน้อยก็ ขี่ระมัดระวังนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ กะว่าจะซัดโหดทีเดียวหรอก กลัวเหมือนกันนะครับก็เล่นพอประมาณก็เอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ มี แซด แปดร้อย นะครับ แซด แปดร้อย หลุดโค้งหลุดโค้งขวานะครับเป็นพี่ก้อง ก็รถก็มีรอยถลอกตรงนี้ ล้มล้มสไลด์ด้านขวา ก็แกปิดท้ายนะครับก็เลยไม่มีใครเห็นนะครับก็พยุงรถขึ้นมาเองแล้วก็พอพลิกรถขึ้นมาตั้งตรงล้มไปทางซ้ายอีกครั้งนะครับว่าเป็นเนิน ก็ผู้ขับขี่ปลอดภัยนะครับไม่เป็นไรมาก หลุดเข้าข้างทางนะครับสไลด์หลุดไป แซด แปดร้อยค่อนข้างหนักนะครับแบบ control อาจจะยากกว่ารถรุ่นอื่นนิดนึงนะครับ เวลาเล่นโค้งเล่นอะไร ด้วยความน้ำหนักของเขาเอง ผู้ขับขี่ก็ใส่อุปกรณ์ safety ครบนะครับหมวกกันน็อกการ์ดแฮนด์ถุงมือไอ้การ์ด เสื้อการ์ดถุงมือรองเท้า กางเกงขายาวนะครับก็ปลอดภัยดีไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรแค่มีรอยถลอกที่รถนิดหน่อยนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่มาเล่นโค้ง เอ่อสามสิบสองโค้ง circuit เนี่ยเรียกว่าสนามสามสิบสองโค้งก็คือระหว่างทางเนี่ยมันจะมีกองขี้ควายแล้วก็มีเศษดินของชาวบ้านนะครับที่ว่าบรรทุกดินแล้วมันหกเต็มถนนอาจจะมีแล้วก็มีเศษพวกฟางต่างๆนะครับขับไปด้วยความระมัดระวังนะครับเล่นพอประมาณก็ ก็ฝากเตือน เพื่อนๆไว้ด้วยนะครับชาว biker ที่มาเที่ยวที่นี่นะครับก็มีหลุดโค้งอยู่เรื่อยๆนะครับมีทุกทุกอาทิตย์นะครับที่มา มันเป็นทางที่โค้งแบบ เรื่อยๆต่อเนื่องนะครับบางทีอาจจะวิน <laughs> บางทีอาจจะ เมาโค้งอะไรอย่างนี้นะครับก็ผู้ขับขี่ก็ใส่อุปกรณ์ safety มาด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับเพื่อนๆ